ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Twitter TikTok Instagram และโลกโซเชียลที่เกี่ยวข้อง วันนี้เป็นวันเลือกตั้งกำมะลอที่กกต.ของประเทศไทย จัดให้มีการเลือกตั้งซ่อม ในเขตหลักสี่เขตจตุจักร ซึ่งพี่น้องประชาชนก็กำลังเดินทยอยไปลงเลือกตั้งกันแล้ว แต่ก็ไม่ได้เป็นบรรยากาศประชาธิปไตยหรอกครับเพราะว่าประชาชนชาวไทยรู้ว่าวันนี้ อำนาจ กำหนดชัยชนะไม่ได้อยู่ที่มือของประชาชนชาวไทย แต่อยู่ที่กระบวนการองคาพยพของรัฐบาลเผด็จการฮูน่า ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็พยายามทำตัวว่าตัวเองนะเป็นกลางทางการเมืองไม่มีพรรคการเมือง แต่สามารถเกกบาลพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้ตลอดเวลาว่าจะต้องการอะไร ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพผู้คนในประเทศนี้ถ้ามันมีตำแหน่งใหญ่โตมาโหฬารเนี่ยมันจะปฏิเสธข้อมูลและหลักฐานเสมอมา ผมได้แจ้งความจับกกต.เลขาธิการพรรค ซึ่งโกหกพกลม ว่าผมเป็นสมาชิกพรรคไทยรักไทย ที่สน.มักกะสันมาเป็นเวลานานแล้ว คนที่ถูกแจ้งจับคือนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ นี่ผมแจ้งจับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ว่าประพฤติมิชอบ แล้วก็มีความผิดอาญาหลายสถานแหละ ทำให้ผมเสียหายในการ สมัครสมาชิก วุฒิสภาจังหวัดนครศรีธรรมราชครั้งที่สอง ได้ใบสมัครหมายเลขสิบเจ็ด พอสมัครครั้งที่สองมาได้ใบสมัครมีหลักฐานการลงรับเรียบร้อยแล้ว มันมาเลยครับท่านที่เคารพครับ นายธงชัยวัฒนาพิสิทธิ์เพื่อนผมเอง กกต.นครศรีธรรมราช เป็นระดับผู้อำนวยการนะเสมือนข้าราชการประจำบอกว่าผู้สมัครที่ชื่อนายหมวดเอกมณฑลชาติสุวรรณหรือปลัดแรมโบ้ ขาดคุณสมบัติ ผมก็เอะใจด่าแม่มันทันทีเลยว่าตอนกูสมัครรับเลือกตั้งเป็น ผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาครั้งแรก มีรูปนี้นะ แล้วก็คณะกรรมการการเลือกตั้งได้รับเงินค่าสมัครไว้เรียบร้อยแล้ว แปดพัน บาท นี่ตอนนั้นผมสมัครครั้งแรกนะฮะ หมายเลขสาม ก็มีการเลือกตั้งไปเรียบร้อยด้วยดีได้คะแนนมาแสนสองพันเก้าร้อยแปดสิบห้าคะแนนไอ้กกตมันก็ประกาศผลเองเลยครับ แต่สองปีต่อมานี่นะครับท่านที่เคารพมันอุบาทชาติชั่วกันในคณะกรรมการการเลือกตั้ง ชุดใหญ่ของกรุงเทพมหานครและพรรคการเมือง ตอนแรกมันคิดว่าผมนี่นายหมวดเอกมณฑลชาติสุวรรณหรือปลัดแรมโบ้นี่ผู้สมัครคงจะไม่มีคะแนนหรอก ก็ทำไม่ได้สนอกสนใจผมเกือบจะเอาชนะผู้ว่าการจังหวัดนครศรีธรรมราชสายพรรคประชาธิปัตย์ได้นะ แต่เพราะว่ามันจัดให้มีการพนันต่อรองกันเลยสิบต่อหนึ่งสามวันสุดท้ายคะแนนผมเลยพลิกไป เข้ามาที่สอง นี่คือเรื่องราวที่ผมตัวจริงเสียงจริงยังไม่ตายนะครับมาพูดดิ ไอ้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็นกระบวนการพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการหรือตำรวจนี่มันก็ รู้อะครับว่าผมชนะ แต่ประเทศนี้ ไม่มีใครดำเนินคดี ตามประมวลวิธีพิจารณาความอาญา ตามกฎหมายอาญามาตราสองร้อยมาตราสองร้อยหนึ่งอัยการพนักงานสอบสวนทุจริต ประหารชีวิตนะครับ มันไม่กลัวกันเลยมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดมาตราสามร้อยสิบ สามร้อยสิบเอ็ดก็เขียนไว้ชัดนะมันไม่แจ้งผลว่าไอ้ที่ผมแจ้งมันที่สน.มักกะสันเนี่ย คดีไปถึงไหนแล้วสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องแล้วยัง ท่านเห็นไหมครับ มันเป็นปกติเลยตำรวจไทยอัยการไทยมันถือว่าประชาชนกระจอก ก็เหมือนที่คณะกรรมการการเลือกตั้งมันทุจริตยังไงก็ได้ เช่น หาเรื่องให้คนร้อง เพื่อไม่ให้นายมณฑล มีคุณสมบัติ ในการสมัครเป็นสมาชิกวุฒิสภา แต่ครั้งแรกมันไม่มีคนร้องมันเฉยพอสมัครครั้งที่สองมันมาขึ้นมาทันทีเลยครับท่านที่เคารพว่าขาดคุณสมบัติดูดิ คนเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยเขาเลือกผม แสนกว่าคะแนน มันเลยกลัวว่าเด็กสร้างเด็กจัดตั้ง ของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองจะแพ้ผม ระดับพลเอกยังได้พันห้าร้อยพันเจ็ดร้อยคะแนนเลยครับ มันเลยหาทางกลั่นแกล้ง นี่รูปธรรมที่สุดที่ผมกล่าวอ้างเลยว่าไอ้กกตเป็นแหล่งทุจริตตั้งแต่ระดับชาติถึงระดับจังหวัด และในที่สุดคณะกรรมการการเลือกตั้งชุดนั้นก็ติดคุกติดตารางกันไป พลตำรวจเอกวัฒนาเพิ่มลาภปริญญานาคฉัตรีวีรชัยแนวบุญเนียนเห็นไหมครับท่านเรียกครับ เรื่องเหล่านี้มันสำเร็จได้เพราะมีคนสู้ไม่ใช่ผมคนเดียวไอ้คนอื่นมันสู้ด้วย แต่คำถามว่าทำไม สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดไอ้คณะกรรมการการเลือกตั้งมันตัดสินไปได้ยังไงว่าการเลือกตั้ง ไม่สมบูรณ์ เพราะว่าไม่สามารถจบในวันเดียวก็มึงไป ยึดหีบยึดบัตรยึดหน่วยเลือกตั้ง แล้วก็มันรู้ผลเลยว่าคณะกรรมการพิจารณาแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยชนะขาดลอยเลยหลังจากที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรยุบสภา มันก็เลยไม่ต้องการจะประกาศผลเลย สร้างไอ้อันธพาลขึ้นมาตั้งแต่หลักสี่ไปยิงคน ไอ้พระอุบาทก็ไปยึดหีบเลือกตั้งเนี่ยในเขตหลักสี่เนี่ยพี่น้องประชาชนก็จะลืมเสียแล้ว ไอ้อันธอิสราเนี่ยมันเป็นพระโจร มันไปยึดหน่วยยึดหีบบัตรเลือกตั้งของทางราชการได้ยังไงไอ้ทหารไปไหนหมด กองทัพภาคที่หนึ่งไปไหนหมดผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปไหนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งไปไหนในเขตรับผิดชอบปล่อยไอ้พวกโจรถือปืนถืออะไรเต็มไปหมดเลย ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเป็นการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธก็ลูกปืนเต็มไปหมดอ่ะลุงอาแก้วตายอ่ะมาจากกระบอกไม้ไผ่เหรอ แล้วมันจบกันง่ายๆด้วยดีได้ยังไงก็เพราะว่าไอ้คนสู้มันไม่มีอ่ะนี่ คณะกรรมการการเลือกตั้งเลยไม่มีใครโดนลงโทษลงทัณฑ์เลยต่อมาเรียบร้อยเลยการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเป็นโมฆะเห็นไหมครับมันโกงกลางบ้านกลางเมืองเห็นเห็นทนโทษเลย ก่อนหน้านั้นนะพรรคประชาธิปัตย์บอยคอตสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดการเลือกตั้งก็เป็นโมฆะอีกจ้างพรรคเล็กลง แถมยุบพรรคย้อนหลัง หลักกฎหมายมีผลย้อนหลังที่ไหนและจอมพลป.พิบูลสงครามรอดจากอาชญากรสงครามเมื่อแพ้สงคราม ไม่สามารถลงโทษจอมพลป.ไปถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ได้เพราะจอมพลป.ประกาศสงครามโลกครั้งที่สองกับบริเตนใหญ่และอเมริกาและอังกฤษใน วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า พระราชบัญญัติอาชญากรสงครามออก สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด หลักกฎหมายไม่มีผลย้อนหลังอ้าวแต่พอมาถึงพรรคไทยรักไทยบอกหลักกฎหมายมีผลย้อนหลังได้ เห็นไหมครับ ผู้ช่วยสาธิตวงหนองเตยออกไปก่อนพรรคประชาธิปัตย์รอดไม่ถูกยุบ เพราะฉะนั้นวันนี้การเลือกตั้งกำมะลอนี่มันรั้วกันแหละครับท่านที่เคารพ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุ ผู้ที่หัวการเลือกตั้ง หัวรับเหมา ตกลงราคากันโดยไม่ยุติธรรมกีดกันการเสนอราคาเขียนไว้เยอะแยะเลยครับประธานศาลปกครองสูงสุดวันนี้ก็เป็นคนเขียนบังคับใช้อยู่ แต่ในความเป็นจริงผู้รับเหมาเนี่ยมันหัวกันทั้งนั้นทั่วประเทศโดยเฉพาะในองค์กรปกครองท้องถิ่นมันเห็นกันอยู่ทุกวันกทมเองเนี่ยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรที่ตกหล่นลงจากตำแหน่งโดยอาศัย กฎหมายพิเศษ ท่านเห็นไหมครับกิ๊กแกมารับจ้างรับเหมาในกรุงเทพมหานครแล้วก็จับผิดกันปัญหาว่าคดีไปถึงไหนแล้ว ขณะศาลปกครองสูงสุดสั่งรื้อโรงแรมดีเอทัสซอยร่วมฤดี ไอ้รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตอนนั้นชื่อพลตำรวจเอกอัศวินฝันเมืองมันรื้อที่ไหนล่ะคำพิพากษาศาลให้รื้อภายในหกสิบวัน นี่มัน สองพันหกสิบ วันแล้วมันยังไม่รื้อมันไม่สน ก็เหมือนทางม้าลายตอนนี้ครับท่านที่เคารพธงชาติหรือธงค้าขายของประเทศไทยเดิมเนี่ยเป็นธงสีแดงธงช้าง รัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกท่านก็เห็นว่าธงช้างนี่เดี๋ยวปักแล้วกลับหัวกลับหางไม่ดีไม่สวย เอาไปนั้นว่าถ้าออกไปต่างประเทศ ควรจะมีธงที่สลับด้านกันได้เลยเรียกว่าแดงขาวแดงใหญ่และขาวและแดงเป็นธง ไตรรงค์ครั้งแรก ไม่มีน้ำเงินนะ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่หกทรงออกแบบเอง เป็นธงค้าขายเรือไทยทุกลำไปต่างประเทศก็มีสีเหมือนทางม้าลายปัจจุบันเนี่ย แล้วก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติธงที่ต่อมาก็เป็นธงไตรรงค์ แดงขาวน้ำเงินแดงขาว ไอ้พวกรักชาติแหม นางงามพุงกลาง <laughs> จะเหยียบธง สีน้ำเงินมันว่าอย่างนั้นเป็นการทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แต่วันนี้พวกอุตริเอาทางม้าลายมาเป็นขาวแดงซึ่งบ้าบอที่สุด สติวปิด มันไม่พูดถึงกันเลยว่านั่นมันเดินเหยียบธงชาติไปมานะธงไตรรงค์ตั้งต้นของประเทศไทยสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมันรู้กันหรือเปล่า ไม่รู้ครับ <laughs> ก็ไม่เกี่ยวนี่ไม่เหยียบสีน้ำเงินเหยียบสีแดงขาวหรือแดงขาวไม่เป็นไร ผมก็ไปถามผู้รู้ว่าทำไมเดิมเนี่ยคนเขาใช้สีแดงขาวห้ามจอดรถ ห้ามหยุดรถ มันก็บอกก็ใช่ดิเขาก็คิดแล้วข้างล่างอ่ะเป็นขาวดำ แต่พอข้างๆฟุตบาทเนี่ยห้ามจอดนี่ขาวแดงขาวแดงเห็นไหมครับตามมุมต่างๆทีนี้คนมันก็จะมีปัญหาแล้วฝรั่งบางค่าบางประเทศเขาก็ไม่รู้เรื่องเลยเขาบอกขาวแดงนี่ห้ามจอดนะมันพุ่งเลยทีนี้อ้าวชนนะก็ไปอีกรู้หรือเปล่า ก็เป็นข้อคิดที่เพื่อนผมอยู่กรมการขนส่งทางบกในอดีตเขาเล่าให้ผมฟัง ว่าไอ้คนคิดนี่มันเพี้ยนแล้วมันปัญญาอ่อนบ้ากระแส อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะเล่าให้ฟังเช้านี้ โดยสรุปนะครับท่านที่เคารพอำนาจรัฐตกอยู่ภายใต้ท็อปโบ๊ทเขาเรียกว่าไทย military junta ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามือปื้นเลือดในพฤษภาธมิฬ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มากุมบังเหียนประเทศชาติตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไอ้นักการเมืองไอ้สสสมาชิก พรรคการเมืองทั้งหลายแทนที่มันจะสำนึกว่าไปร่วมกับมันทำไมผมเนี่ยไม่สมัครไม่ยุ่งไม่รับตำแหน่งเลยครับในคณะรัฐบาลปล้นเนี่ย แต่ไอ้พรรคการเมืองทั้งหลายแทนที่จะทำแบบพรรคประชาธิปัตย์ร่วมบอยคอตการเลือกตั้งไม่กล้าทำเลยสักคน แล้วไม่กล้าลาออกครับพอเขาให้ลงเลือกตั้งซ่อมก็ไปกันใหญ่ ผลที่ได้รับคืออะไร เป็นการยกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้เห็นว่าประชาชนกำลังนิยมชมชอบไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐหรือพรรคประชาธิปัตย์ แต่พรรคอื่นๆไม่มีคะแนนเลยครับ คะแนนหลักพันจากหลักสี่ห้าหมื่น นี่มันไม่มีปัญญาคิดพอกับที่ไอ้พวกคิดทางมาลายสีขาวแดงนั่นแหละ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมไม่อยากทำนายทายทักหรอก ใครจะชนะเนี่ยก็ชนะไปแต่ว่าเขามีคณะกรรมการคอยประกาศผลอีกครั้งหนึ่งเรียกคณะกรรมการการเลือกตั้งที่เหมือนมันทุจริตกับผมเนี่ย เห็นไหมครับท่านที่เคารพ พอได้คะแนนมากมันโกง เพื่อไม่ให้ลงสมัครรับเลือกตั้ง อีกครั้งหนึ่ง ว่าเป็นสมาชิกพรรคผมขอสารภาพตรงๆผมไม่เคยสมัครเป็นสมาชิกพรรค ที่เก่าเลย และพอผมสู้ไอ้นายทะเบียนพรรคเพื่อนผมนั่นแหละไอ้หมาน มันบอกไม่รู้ก็มีคนมาเขียนไว้นี่ในรายชื่อสมาชิกพรรคลำดับที่มีชื่อนายมณฑลชาติสุวรรณด้วย ผมก็สอบลึกเพราะว่าผมเป็นอดีตหัวหน้าพนักงานสอบสวนไอ้เปรตมึงเอา บัตรประชาชนมาจาก ทะเบียนโทรศัพท์นี่หว่าเห็นไหมคือมันโกงอุบาทกันทั้งนั้นแหละสรุปแล้วมันหาคนดีลำบากกันในประเทศนี้โดยเฉพาะเวลามันจะแย่งชิงตำแหน่งทางการเมืองมันก็มีแต่พวกอุบาทชาติชั่วเขาเรียกว่าอัปรีไปจันไรมาพอๆกันแหละครับท่านเดียวแล้ว ที่นี่ที่เดียวที่เราผ่าเปี้ยงเปี้ยงไม่เกรงใจใคร สวัสดีครับ